เอาละโอเค สวัสดีครับผม เอาละถอดหัวก่อนถอดหัวก่อนเป็น อย่างนี้แหละ สวัสดีครับผม ชื่อปอนะฮะผมเป็นเด็กคอสคนหนึ่งเอาล่ะ ตอนนี้ผมจะมาเชิญชวนให้ทำกิจกรรม Ice Bucket Thailand Challenge นะครับผมแต่ว่า ไอ้นี่เป็นแบบ สำหรับเด็ก Cosplay ยังไม่แน่ใจว่ามีคนทำหรือยังแต่ว่า เราขอเริ่มก่อน จะมาอธิบายของกิจกรรมนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าหลายๆคนเข้าใจผิดกิจกรรมนี้เริ่มต้นจากต่างประเทศ เป็นกิจกรรมสำหรับ คือคนจะเอาน้ำแข็งมาผสมน้ำแล้วก็ราดตัว เสร็จปุ๊บก็พอราดเสร็จปุ๊บ ก็จะท้าคน3คน ให้ทำตาม ซึ่งกิจกรรมนี้จริงๆคือไม่ได้เกี่ยวกับการท้าทายหรืออะไรครับแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับว่ารณรงค์ให้บริจาค เพื่อเด็กที่ป่วยเป็นโรคชนิดหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศ เผอิญว่าที่ต่างประเทศเนี่ย คนที่ทำเนี่ยหลายๆคนต้องบริจาค100 เหรียญให้กับองค์กรองค์กรหนึ่ง ซึ่งสำหรับในไทยผมว่า100 เหรียญเนี่ย 3,000 กว่าบาทก็อาจจะ เกินไปหน่อยเยอะไปอะไรเงี้ยเราก็เลยมาดัดแปลงกันหลายๆท่านก็จะดัดแปลงกัน ในเว็บหลายๆเว็บก็จะดัดแปลงกันโดยการที่ว่า เราเอาน้ำราดตัวเสร็จปุ๊บเราท้า แล้วคนที่เอาน้ำราดตัวเนี่ย จะต้องไปบริจาคให้กับ มูลนิธิเพื่อสาธารณะสักมูลนิธิหนึ่งก็คือเราบอกว่าเราจะไปบริจาคที่ไหนอะไรอย่างนี้อ่ะต้องเก็บก่อน นั่นแหละ เพื่อที่จะให้ พอบริจาคเสร็จปุ๊บ เราไม่ต้องบอกว่าเราไปบริจาคเท่าไหร่แต่เราบอกว่าเราจะบริจาคที่ไหนอย่างเงี้ยอย่างเช่นที่ที่ผมจะแนะนำของผมก็คือ นี่นะฮะ มูลนิธิกระจกเงา เป็นมูลนิธิที่เราจะได้ยินใน โลกโซเชียลบ่อยๆว่าเราจะเห็นว่าเขาจะทำงานเพื่อสังคมคนหายก็จะออกมาประชาสัมพันธ์ ช่วยเหมือนกับว่าใช้เครือข่ายในอินเทอร์เน็ตช่วยเหลือสังคมในหลายๆรูปแบบเพื่อว่าผมชื่นชมมูลนิธินี้เป็นพิเศษผมก็จะบริจาค แล้วผมก็จะเอาน้ำราดตัว <laughs> อย่างนั้นนะฮะ ซึ่ง พอเราราดตัวเองเสร็จปุ๊บเราจะต้องท้าคน3คนนั่นแหละฮะซึ่งเขาจะทำหรือไม่ทำอันนี้ไม่เกี่ยว เป็นกิจกรรมที่เราสมัครใจไม่ได้มีอะไร อย่างนั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าน้ำเนี่ยน้ำเย็นผสมน้ำแข็งด้วยยกให้ดูเลย นี่นะครับผม น้ำแข็ง3ถุง นั่นแหละครับผมจะไปผสมน้ำแล้วเอาราดตัว อย่างนั้นแหละครับผม รอแป๊บนึงนะฮะ เราก็จะได้น้ำผสมน้ำแข็ง3กิโลนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะราดตัวแล้วนะครับเอาละ1 2 3 โอ้ย ไม่อยากจะบอกนะครับว่า นี่ขนาดเมืองไทยร้อนๆแม่งยังหนาวแบบชิบหายเลย โอเค อ่ะผมทำแล้ว คราวนี้ผมจะท้าคน3คน นี่นะครับเป็นกัลยาณมิตรผมหมดเลยครับผมเดาว่าหลังจากผมท้าปุ๊บมันอาจจะเลิกคบผมก็ได้คนแรกนะครับผมเป็นน้องรักช่างทำ prop อนาคตไกลครับและอนาคตอาจจะดับเพราะน้ำแข็งเนี่ยแหละครับผมคนแรกนะครับชื่อน้องอาร์ม นะครับผม พี่ขอท้าอาร์มนะจ๊ะ น้องอาร์ม โอเคคนที่1แล้วนะครับผม คนที่2เป็นผู้ชาย แต่แต่งสาวโคตรสวยเลย คนที่2กูท้ามึงเลยนะอีใหญ่อัพ นั่นแหละ ท้าให้ทำเลยนะโอเค โอเคนะฮะโอเคอีเหี้ยโคตรหนาว คนที่3น้องรัก รักมาก และเราเชื่อว่าน้องจะต้องจดจำพี่ไปจนวันตาย คนที่3นะครับผมน้องไผ่แห่งเว็บใจฮีโร่นะครับน้องไผ่พงหญ้า5แฉกนะครับผม นั่นแหละครับมันชอบเป็ดเป็นชีวิตจิตใจครับเราก็เลยเอาเป็ดให้มัน นี่ดูซะนะดูซะนี่ดูซะโอเค อ่ะฮะ ขอท้า3คนนี้ครับผม นั่นแหละฮะขอแล้วก็โอเคจำไว้อย่างหนึ่งกิจกรรมนี้ ไม่ได้เน้นว่าอยากจะดังหรืออะไรก็ตามคือความจริงลงทีวี YouTube มันก็มีคนดูอะฮะ แต่จุดประสงค์จริงๆก็คือในเมื่อคุณอยากจะ ลงโซเชียลลง YouTube ขอให้ทำประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้เหอะอย่างผมอย่างเงี้ย ผมเริ่มแรกผมก็บริจาค ส่วนน้องๆที่เหลือเพื่อนๆเหลือๆจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วกันนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณ